อีกหนึ่งความพยายามของชาวกัมพูชาที่มีการอ้างความเป็นเจ้าของวัฒนธรรมต่างๆของประเทศไทย นอกเหนือจากซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆของไทยที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก อย่างเช่น มวยไทย อาหารไทย หรือเทศกาลที่โด่งดังอย่างเทศกาลสงกรานต์ สิ่งที่ว่านั้นก็คือเทศกาลลอยกระทง ซึ่งสำหรับเทศกาลลอยกระทงนะครับ เคยติดอันดับหนึ่งในสิบเทศกาลที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกจากการจัดอันดับของเว็บไซต์ Skyscanner ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเรื่องราวดังกล่าวได้มีชาวกัมพูชารายหนึ่งได้มีการโพสต์ในกลุ่มของชาวกัมพูชา แต่ว่ามีชื่อเป็น Asean นะครับ โดยกลุ่มดังกล่าวมีชื่อว่า Amazing World Cultural Hub โดยชาวกัมพูชารายนี้ได้มีการโพสต์ข้อความไว้ว่า หลักฐานทางโบราณคดี ประเทศกัมพูชา ลอยกระทงหรือประทีป ประเพณีนี้ถือปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยชาวเขมร โดยเห็นได้จากภาพแกะสลักที่ปราสาทบายนและปราสาทบันทายมาศ ซึ่งสร้างโดยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งนับถือศาสนาพุทธและศาสนาฮินดู โดยชาวกัมพูชารายนี้ได้เขียนข้อความต่อไปนะครับว่า ประเพณีนี้ถูกปฏิบัติในช่วงการเฉลิมฉลองเทศกาลน้ำของกัมพูชา ซึ่งคนท้องถิ่นจะลอยกระทงหรือประทีปเพื่อบูชาพระแม่คงคาและพระพุทธเจ้า พร้อมกันนี้ชาวกัมพูชารายนี้นะครับได้มีการโพสต์รูปภาพ พร้อมกับมีการระบายสีลงไปบนรูปแกะสลัก ซึ่งก็เป็นภาพอย่างที่เพื่อนๆกำลังเห็นณเวลานี้นะครับ และนอกจากนี้ยังได้มีชาวกัมพูชาอีกรายหนึ่งได้มีการโพสต์รูปภาพแกะสลักนะครับ ดังที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ณเวลานี้เช่นเดียวกัน พร้อมกับข้อความที่ว่าลอยกระทงในกัมพูชาเกิดขึ้นมามากกว่า หนึ่งพัน ปีแล้ว ซึ่งสำหรับภาพดังกล่าวนะครับ เป็นภาพที่ชาวกัมพูชามักจะนำมากล่าวอ้างถึงความเป็นต้นกำเนิดของเทศกาลลอยกระทงอยู่เสมอ ซึ่งจากรูปภาพดังกล่าวนะครับ ได้มีบทความหนึ่งซึ่งสามารถอธิบายรูปภาพนี้ได้อย่างชัดเจน โดยบทความดังกล่าวนะครับ เขียนขึ้นโดยอาจารย์เทพมนตรีลิมปะพยอม ซึ่งเขียนไว้ในเพจเขมรศึกษาเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยชี้แจงรูปภาพนี้ไว้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งทางแอดมินขอนำบางช่วงบางตอนของบทความจากอาจารย์เทพมนตรีมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งต้องขอขอบคุณบทความจากอาจารย์เทพมนตรีลิมปะพยอมมาณโอกาสนี้ด้วย โดยอาจารย์เทพมนตรีได้มีการอธิบายไว้ดังนี้นะครับ การตีความภาพแกะสลักบนผนังปราสาทบายน ซึ่งเป็นศูนย์กลางของนครธมมีอายุราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้มีความตีความภาพต่างๆมานานแล้ว แต่เฉพาะภาพนี้ในความเห็นของผู้เขียนอาจไม่ใช่พิธีลอยกระทงหรือว่าการสะเดาะเคราะห์ขอขมาต่อสายน้ำตามที่เข้าใจ และดูเหมือนมีเจตนาจงใจตัดภาพมาเฉพาะส่วน เพื่อให้ตรงกับความคิดที่ได้ตีความเอาไว้ ในการตีความภาพผนังควรทำความเข้าใจเรื่องราวที่ต่อเนื่องของภาพด้วย เพราะหากพิจารณาเฉพาะจุดหนึ่งจุดใดของภาพอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ และการอ่านภาพที่ผนังระเบียงนี้โดยปกติต้องอ่านจากในระดับเดียวตอนเดียวกับภาพไม่ใช่จากบนลงล่างหรือว่าล่างขึ้นบน อายุของภาพแกะสลักนี้คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกลบคงไม่มากน้อยไปกว่านี้ หากแต่แกะสลักไม่เสร็จ แกะบางช่วงแค่ขึ้นรูปโกลนเอาไว้ ภาพแกะสลักที่ระเบียงอาจจะเล่าเรื่องแบ่งผนังออกเป็นสามระดับ ได้แก่ตอนบน ตอนกลางและตอนล่าง และเพิ่งมีการบูรณะปฏิสังขรณ์อีกครั้งในปัจจุบัน ตอนบนของภาพสลักในช่วงนี้แทบจะมองไม่เห็นเลย เหลือแต่ตอนกลางและตอนล่างที่แกะสลักไม่เสร็จ หากแต่พอมองออกว่าน่าจะเป็นภาพเล่าเรื่องพิธีกรรมบางอย่าง พิธีนี้น่าจะเป็นพิธีทำขวัญข้าวมากกว่าพิธีลอยกระทงตามที่มีผู้กล่าวถึง หากพิจารณาภาพแกะสลักตอนล่างจะพบว่า ในช่วงแรกมีบุคคลในภาพจำนวนหกคน ซึ่งถือสิ่งของและกระทำการบูชาในมือสี่คน และอีกสองคนโน้มตัวลงมาเหมือนแสดงความเคารพ พวกเขาเหล่านี้เข้าแถวเรียงกันในระนาบเดียวกัน สลับกับต้นไม้ที่พลิ้วไหวไปสู่ศูนย์กลางที่มีต้นไม้ในลักษณะเดียวกัน แต่ต้นไม้ใหญ่กว่า มีการแกะสลักรูปหนูหันหน้าเข้าหาโคนลำต้นหนึ่งตัว ต้นไม้ที่เราเห็นในภาพแกะสลักนี้น่าจะเป็นต้นข้าวที่กำลังออกรวง ท้องนาชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ จึงปรากฏคนหาปลาสามคนอยู่ถัดไปทางขวาของบุคคลอีกสองคน กำลังประกอบพิธีโคนต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ อย่างไรก็ดีหากบุคคลทั้งหมดในภาพเมื่อยืนขึ้นจะสูงกว่าระดับต้นไม้เหล่านี้ กล่าวโดยสรุปถ้าใช้ตัวผนังเป็นเกณฑ์จะเป็นดังนี้ จากขวาไปซ้าย รูปคนที่กำลังหาปลาสามคน รูปคนประกอบพิธีสองคน รูปคนเข้าแถวสลับกับต้นข้าวที่ตั้งท้องออกรวงหกคน ในจำนวนนั้นมีสี่คนในสองคนที่ถือสิ่งของในมือ ซึ่งควรจะเป็นเครื่องเซ่นไหว้ ด้วยเหตุนี้ภาพแกะสลักที่ผนังด้านนี้จึงควรเป็นภาพการแสดงพิธีทำขวัญข้าว เพื่อบูชาพระแม่โพธิ์ศพ ซึ่งกระทำขึ้นในช่วงที่ต้นข้าวตั้งท้องออกรวง ครับผมและนั่นก็เป็นข้อสังเกตจากอาจารย์เทพมนตรีลิ้มป่าพยอมนะครับ และนอกจากนี้การตั้งข้อสังเกตจากการโพสต์ของชาวกัมพูชาทั้งสองรายนี้นะครับ ได้มีการพูดถึงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด มีการพูดถึงศาสนาพุทธและศาสนาฮินดู ซึ่งแน่นอนว่าคำถามที่ชาวเขมรจะต้องตอบให้ได้ก็คือ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดคือชาวเขมรจริงหรือไม่ หรือแม้กระทั่งคำถามที่ว่าปราสาทบายนหรือปราสาทนครวัดใครกันแน่ที่เป็นผู้สร้าง ถ้าชาวเขมรเป็นผู้สร้าง แล้วเหตุอันใดหลังจากที่มีการโค่นล้มราชวงศ์วรมันของพระเจ้าแตงหวาน ชาวเขมรถึงไม่สามารถสร้างปราสาทหินอะไรได้อีก แล้วรวมถึงการทิ้งนครวัดให้ร้างไว้ในป่า จนกระทั่งตกอยู่ภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศส หลังจากนั้นจึงถูกค้นพบอีกครั้ง ซึ่งทางนครวัดและปราสาทบายนมักจะได้รับการอ้างอิงจากชาวกัมพูชาอยู่เสมอว่าพวกเขานั้นเป็นต้นกำเนิดทางวัฒนธรรม และนอกจากนี้นะครับยังไม่มีการกล่าวอ้างถึงต้นกำเนิดทางวัฒนธรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ วัฒนธรรมของอินเดีย ซึ่งจากกรณีนี้นะครับได้มีชาวไทยท่านหนึ่งได้มีการเขียนไว้ในกลุ่ม Amazing World Culture Club โดยชาวไทยท่านนี้ใช้ username ว่านิทานบ้านไร่บิ๊กณัฐวุฒิซึ่งทาง Up Comment ก็ต้องขอขอบคุณบทความนี้มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ โดยบทความดังกล่าวเขาว่าไว้ว่า ประเทศไทยของเรารับวัฒนธรรมประเพณีมาจากอินเดียเป็นส่วนใหญ่ ข้างบ้านอย่าอ้างว่าไทยขโมยมาจากกำแพงหิน ยกตัวอย่าง ประเพณีลอยกระทงในไทยนั้นได้รับวัฒนธรรมมาจากอินเดียตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธ ซึ่งมีข้อสันนิษฐานอยู่สามประเด็น หนึ่ง ชาวอินเดียโบราณมีประเพณีบูชาแม่คงคาในฐานะเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของเขา และน้ำมีคุณอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิต ช่วยชีวิตให้อยู่รอดดับร้อน สอง มีเรื่องเล่าสืบกันมาว่า ชาวอินเดียโบราณได้จัดพิธีบูชาพระพุทธบาทซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนัมมาทานาที ปัจจุบันเรียกว่าแม่น้ำเนรพุทธา ที่แคว้นทักขิณบทเป็นประจำทุกปี สาม ในราวเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายน ชาวอินเดียทางภาคใต้ แม้ในปัจจุบันนี้ก็นิยมจัดประเพณีพระเป็นเจ้า โดยจัดเป็นขบวนแห่รูปหุ่นพระเป็นเจ้าในตอนกลางคืน ในขบวนก็จะจุดโคมไฟและจุดเทียนสว่างไสว แห่แหนไปตามถนนสายต่างๆ หลังจากนั้นก็จะนำขบวนมุ่งไปยังท่าน้ำที่กำหนดไว้เพื่อทำพิธีบูชาและเฉลิมฉลอง ซึ่งเสร็จแล้วจะลอยรูปหุ่นพร้อมทั้งโคมไฟไปตามแม่น้ำ ประเพณีนี้เรียกว่าทิปวารี ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าควันหลงเรื่องมวยไทยยังไม่หมดไป สงกรานต์ยังไม่ทันเล่น และกีฬาซีเกมยังไม่ได้จัด เราต้องจับตามองกันต่อไปครับว่า ชาวกัมพูชาจะมีการอ้างอิงวัฒนธรรมต่างๆเป็นของตัวเอง จะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้าง เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ